สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ กับหนังที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ อันนี้ไม่ใช่ชื่อหนังจริงๆนะฮะ คือเอ่อเดี๋ยวผมค่อยเข้าสู่รายละเอียดทีหลังแล้วกัน เอาเป็นว่าเขาเอ่อ ให้คนเนี่ยไปตั้งชื่อให้ ให้ คนในโซเชียลนั่นนะฮะไปตั้งชื่อให้ ก็เดี๋ยวผมจะลง detail ทีหลังแล้วกันนะครับผม ก็ไปดูกันก่อน ดูแค่นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนัง feel ประมาณ horror นะฮะ ก็ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะทำ เอ่อ trailer ของหนังที่ยังไม่มีชื่อนะฮะ หนึ่งเลยนะคือผมเอ่อชอบ marketing ของเขาที่คนเนี่ยไปตั้งชื่อแล้วก็ให้คนมีส่วนร่วมตั้งแต่หนังยังไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันเป็น marketing ที่ดีมาก แล้วก็อ่า เอ่อสาเหตุที่สองนะคือคุณแจ๊สชวนชื่นนะผม <laughs> คือผมชอบคุณแจ๊สคุณชวนชื่นเนี่ยผมก็เลยทำอะไรประมาณนั้น <laughs> ช่องนี้ค่อนข้างเอาแต่ใจนะฮะ แต่ว่าถ้าถ้าอยากให้ทำเรื่องอื่นก็บอกผมได้นะ คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันเดี๋ยวผมก็จะทำให้ ก็ผมจะขึ้นเอ่อข้อมูลเกี่ยวกับ วิธีการลงสมัครนะฮะ ขึ้นนี่ภาพนี้เอาไว้นะฮะ ตรงหน้าจอ ก็ รับรางวัลเนี่ย สามหมื่น บาทเลยนะฮะ สำหรับคนที่ได้เข้าร่วมเนี่ย เอ่อ เปิดเข้าร่วมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยาถึง สิบห้า ตุลาคมนะฮะ ประกาศ ประกาศผลนะฮะ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเวลา หกนาฬิกา เอ่อ ของรางวัลผู้ที่เสนอไอเดียเข้ามาตามทีมงาน เข้าตาทีมงาน อ่า มากที่สุดนะฮะ หนึ่งรางวัล มีรางวัลเดียว ก็ ก็ปกติ เงินรางวัล สามหมื่น นะฮะ ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมงานกาล่าของภาพยนตร์ที่จะจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้รับบัตรรอบพรีเมียร์ของภาพยนตร์ที่จะจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า จำนวน สอง ใบเลยนะครับผม เงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย ผู้เข้าร่วมกิจกรรมต้องเป็นผู้ที่ถือสัญชาติไทยเท่านั้น ซึ่งมีบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ และปัจจุบันเนี่ยต้องอาศัยอยู่ในประเทศไทย เงินรางวัลหักภาษีณที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ร่วมสนุกกิจกรรมต้องกดติดตามบัญชี Facebook และ X ของ To Be Named Movie ก็คือของอันนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะน่าจะแปะลิงก์เอาไว้ น่าจะแปะลิงก์เอาไว้ใน description ด้านล่างนะครับผม เมื่อร่วมกิจกรรมเนี่ย ถือว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ทำความเข้าใจและตกลงยอมรับในกติกาของกิจกรรมนี้แล้ว กรณีผู้โชคดีไม่สามารถมาร่วมงานกาล่าได้ ไม่สามารถโอนสิทธิ์ผู้ให้ผู้อื่นได้ แต่ยังจะได้รอบบัตรสองรอบนะครับผม เกณฑ์การตัดสินก็เขาเลือกจากความประทับใจและถูกใจทีมงานมากที่สุดจำนวนหนึ่งท่านจากทาง Facebook และ X ทำตามเงื่อนไขว่าบลาบลาก็ไปอ่านกันได้นะฮะ ผมก็จะบอกเกณฑ์เลยแล้วกันนะฮะวิธีการเข้าร่วม โพสต์ชื่อภาพยนตร์ภาษาไทยที่ต้องการเสนอผ่านทางช่องทาง Facebook และ X ทาง Facebook แชร์โพสต์นี้พร้อมข้อความชื่อที่ต้องการเสนอและติด แฮชแท็ก to be named movie ก็แชร์โพสต์นี้ก็น่าจะเป็นโพสต์ของอันนี้แหละฮะที่เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้แล้วกัน ทางส่วนทาง X เนี่ยให้ repost quote โพสต์นี้พร้อมข้อความชื่อที่ต้องการเสนอและติด แฮชแท็ก to be named movie หนึ่งโพสต์ต่อหนึ่งชื่อใน Account สามารถเสนอได้มากกว่าหนึ่งชื่อ เปิด Account เป็นสาธารณะด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์โดยรวมของหนังเรื่องนี้นะฮะ ที่ผมเอามาทำจริงๆเนี่ยคือผมสนใจใน marketing ของมันรวมถึงเอ่อชอบวิธีอย่างนี้ของเขานะครับ แล้วก็อยากมอบเอ่อบอกถึงสิทธิดีๆ ได้รู้นะฮะสำหรับคนที่ดู Over the Film ผมไม่ได้เอ่อเขาไม่ได้จ้างผมหรือผมไม่ได้ไปเป็นสปอนให้เขาหรืออะไรเลยนะฮะ อันนี้คือผมเห็นใน marketing ที่แบบค่อนข้างน่าสนุก ผมก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกัน แล้วก็อยากให้ทุกคนไปเข้าร่วมกันอะไรประมาณนี้เผื่อบางคนยังไม่รู้นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหนังเรื่องที่สองของ Be On Cloud นะครับผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหนังเรื่องแรกคืออะไร แต่ผมเพิ่งรู้ว่าอันนี้คือหนังเรื่องที่สอง ก็ เออไปเข้าร่วมการแข่งขันกันได้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ คลิปนี้มีเท่านี้แหละครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ